สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส พาโชคครับ เมื่อนี้เสาร์วันที่ ห้า เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับเมื่อนี้ ส พาโชคกะ มาอยู่ที่บ้านพ่อจำครับบ้านน้องโมบานนี่แหละครับ
ดูแล้วก็กำลัง
มาเกาะติดสถานการณ์ที่เก่าแล้วครับว่ามาเบิ่งว่าพี่น้องเพิ่นโชคเพิ่นหมานมาแต่ไสแน่ครับแต่ละมื้อเพิ่นก็มาอยู่ตลอดครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
มาแต่ไสเนาะค่ะมื้อนี้
อ๋อมาจากอำเภอวานอนจังหวัดสกลนครนะคะ
อ๋อมาแต่วานอน
จ้า
อันงวดวงหนึงได้ข่าวว่าโชคโชคดีบ่คะ
ประมาณอยู่มันเลขท้ายสองตัวแหละกับสามตัวนา
อ๋อ
แต่พ่อได้มาได้ค่าน้ำมันมาหาเพิ่นนี่ล่ะ
อ๋อค่ะ
สายผู้บายยาเฮานี่ล่ะจ้า
ค่ะแล้วตัวเลขไปเอามาแต่จังใดคะ
อยู่น้ำพอจำนี่ล่ะ
บ่
หนึ่งศูนย์หา
อืมตัดซื้อเอาบ่คะ
จ้า ถ้าซื้อเอา พอเห็นแล้วก็ไปเอาลอตเตอรี่ไว้โลด
อ๋อพอเห็นออกไอ้
จ้า
YouTube ไปกะฟ้าว
จ้า ก็มาประจำเด้
บ่คะ
เรามาอยู่ประจำนี่เห็นเราอยู่
อ๋อมาอยู่ประจำ
มาได้น้ำเพิ่นนี่
เรื่อย
อ๋อค่ะ
ล่ะ
แสดงว่าก็ได้นำประจำนี่ตลอดแม่นบ่คะ
จ้า
อืม
มื้อนี้ก็มาขอบารมีน้ำปูน้ำยานี่ล่ะมาน้ำพ่อเจ้านี่ล่ะ
ค่ะ
จ้า
กระทาตัวเลขนำประจำเนาะค่ะแต่ว่าตัวเลขในที่เฮาคิดไว้ที่เฮามักมีไปคะงวดนี้
แม่นจ้า มักบ่
ค่ะ
ฝันเลขหกเห็นเลขหกก็เลขหนึ่งเลขสอง แต่ว่าตอนฝันนั่น เพิ่นว่า สิเพิ่นกวดกวดคือจังท่องเป็นทรายนี่แหละสามกวด
ค่ะ
แล้วว่าแล้วกวดกวดที่มองเลขหกเด้ ที่เป็นคือดอกไม้หรืออิหยังนี่ล่ะ
ค่ะ
กวดให้ให้สามกวด
ค่ะ
ว่าสามกวดว่าสั่น
สามขวด
กวดกวดนี่กวดที่หนึ่งที่สองที่สามนี่นะ
อ๋อค่ะ
มานี่เลย เพิ่นละว่า สิตีให้ว่าสั่น
ค่ะ
เพิ่นก็สิว่าเฮาปึกแหล้วเนาะมายามใดก็มีแต่ว่าปึก
จ้า ค่ะ
จะตีให้เพิ่นว่าเพิ่นละว่าหกน่ะคือเก้าหกน่ะคือเก้าหกน่ะคือเก้าเว้าสามเทื่อ
อืม ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
จังซั่น
หกนั่นคือเก้าว่าสันติเพิ่นบอกสามเทื่อแมันบ่คะ
ค่ะ แม่น หกน่ะคือเก้าเพิ่นว่าจั่งซี้แต่ว่าเห็นเห็นเลขแต่ที่แรกน่ะหกหนึ่งสองแต่มันอยู่ห่างกัน
จ้ะ ค่ะ
เพิ่นเลยกวดมองเลขหกน่ะไม่เฮาคือจังสิเป็นทรายแต่ว่าเป็นท่อง เป็นเป็นก้อนอยู่แต่ว่ากระจายกันอยู่คือกวดมาให้เฮาได้สามเทื่อ
ค่ะ
บัดกวาดมามันเป็นท่องติครับ
กวดมาให้แม่น
อ๋อแสดงว่าฝันดีเด้เนาะ
เพิ่นก็เลยว่าหกน่ะเป็นเก้าเพิ่นตีให้นั่น
หกเป็นเก้า
หกบ่แม่นเก้าบ่แม่นเป็นหกคือเก้าเรา
หกคือ
อ๋อค่ะ
เออ
เก้า
ค่ะ
หกคือเก้า
ค่ะ
เออคล้ายๆก็ว่าเพิ่นก็เห็นเฮาปึกเรื่องได้มานี่ก็มีแต่ว่าปึกเนาะ
ค่ะ
ปึกคักปึกแน่ยามใดยาม
ต้องต้องบอกตรงๆเลยดิถ้ามาบอกเป็นปริศนานี่แห้งปึกค่ะแห้งบ่ได้
เออต้องบอกตรงๆอืม ก็ยังปึกอยู่เพิ่นบอกปานนั้นก็เพราะว่ามันมีเลขหกเลขหนึ่งเลขสองเฮาจะไปเอ็ดจังใดบัดนี้
อืม
หกเก้าท่านแหละครับ
ให้เพิ่นนำไปบอกมื้อแลง
โอ้ดิ
อ๋อบางหนึ่งหันที่ไปบายบอกปูนั่นไปบอกอ๋อค่ะค่ะ
แม่น เออให้นะเพิ่นให้เพิ่นไปบอกเพิ่นบอกเป็นโตเป็นอิหยังไงเฮา
ให้เพิ่นจับคู่ให้เฮาเลยเนาะ
พ่อให้เฮาได้เออดอกหมอกดอกไม้จะได้มาหาเพิ่น
แม่นค่ะ
เอานางรำมาถวายเพิ่นอืมจังซั่นล่ะ
อืมค่ะ ค่ะ อันนี้ฝันมือใดคะเนี่ย
อืมฝัน เมื่อวานเนี่ยพักกันเว้าแล้วว่าฝันแสดงว่าฝันมันขึ้นขึ้นขึ้นก่อนนะบ่แม่นมันขึ้นนี่
ขึ้นก่อน ฝันขึ้นก่อนนะคะอืม
จ้า ก็คุยกันแล้วว่าพี่นี่ว่าสิมามื้อนี้
ค่ะ
ตอนแรกก็บ่ได้นัดมื้อแต่พี่นี่เพิ่นว่ามามื้อนี้แล้วจังม่วนเพิ่นว่าสิมีหมู่
อืม
อืม
มาหลายเพิ่นว่านะ
อ๋อค่ะ
จ้า ตอนแรก
มื้อนี้มาจากคนนี่ค่ะเนี่ย
คนเดียวโดดๆไม่เหงาไม่เหงา
คนเดียวโดดๆโอ้ปัดเธอ ไม่เหงาเนาะค่ะเนาะ
อืม
ไม่เหงา มาเอาหมู่ทั้งหนาจ้า
<laughs> ค่ะ
มาอาศัยบารมีปู่ย่าเนี่ยล่ะสาธุมา เอาโชคน้ำพอจำเฮา
ค่ะ
เอาเป็นก็ได้เด้อพอจำ นี่น้ำเพิ่น
ค่ะ
ที่จริงเลขอยู่น้ำเพิ่นเนาะ
นี่น้ำเพิ่น
เบิ่งดูเราฝันเนาะฝันงวดที่แล้วฝันว่า รถของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเขามาบ้าน ที่แถมมันอยู่นี้นั่น
ก็คิดอยู่หนึ่งหนึ่งศูนย์สองอันไปเขาก็ได้ ว่าหนึ่งเป็นเจ็ดเนาะ
แม่นหนึ่งเป็นเจ็ดค่ะ
บ่เบาซื่อๆ แต่ว่าหนึ่งศูนย์สองเนี่ยย้ำเอาปานยัง
<laughs> ซุ่มหนึ่งเว้ากันอยู่ว่าหนึ่งกับหนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกัน
หาได้น้ำลอตเตอรี่ อันเพิ่นโผดพายท่านได้ฮอดฮอดละละบาดนี้
งวดนี้แหละ
ค่ะ
สาธุเนาะ
ค่ะ
สาธุสาธุงวดนี้แหละ
เดี๋ยวงวดนี้งวดนี้ถ้าฟังข่าวเห็นนางรำก็แสดงว่ามัน
อืม
อืม
แสดงว่าสกลนครจัดแล้วที่ว่าเนาะ
จับนางรำมาให้เพิ่นจ้า จ้า เรา
ถ้าถ้าถึงวันนี้นั่งล่ำจักจักคนค่ะที่สิมา บนไว้
บอกมาหลายดอกมันจะวุ่นวาย
ค่ะ
<laughs> เอาพอประมาณ
บ่เกินสิบ
อืมโอ้ก็หลายอยู่ดีเนาะ
เอาบ่เกินสิบ
โอ้บ่เกินสิบก็ถือว่าหลายเด่น
ฮอดมือ
ค่ะ
อันเฮาเว้าไว้ค่ะจะได้มาเอามาเก้าค่ะจะได้มาเจ็ดพี่ต้องบอกเพิ่นเด้
ค่ะ
เอาว่าบ่เกินเอาว่า
ให้เฮาพร้อมถวายเพิ่น
บ่เกิน
เอาว่าบ่เกินซะเนาะเอาว่าบ่เกิน
เออแม่นว่าบ่เกินสิบเอานี่ล่ะทำนี่ล่ะ
ค่ะ
สาธุเด้อปู่เอ้ยไป
สาธุสาธุ
ตามไปบอกเราเด้อ
แอดซอยเด้อแอดเด้อ
ค่ะ
แล้วก็ไปบอกเอฟซี
ซอยสาธุซอย
ทุกผู้ทุกคนล่ะครับที่เบิ่งช่องอยู่ แต่ละช่องนี่ก็ขอให้โชคให้มันน้ำเพิ่น
จำแต่บ้าน หกคือเก้านั่นแหละกันว่าอยากได้ตัวดีน้ำก็ได้
อืม
หกคือเก้าแล้วย่ำขนาด
หกคือเก้า ค่ะ
เออ
อืม
หกคือเก้า
หกคือเก้า
หกคือเก่าเด้อติ
โมเมนต์หกเป็นเก้าเด้
หกคือหกคือเก้าเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หกคือเก้าเออ ก็โซกันอยู่เมื่อวานนี่ว่า หกคือเก้าโมเมนต์หกเป็นเก้า
ค่ะ
อืม
สิไปใส่กันจังไดหรือสิมาแต่เพิ่นบ่หรือจังได เลขสามตัวมาย้ำแต่มองเดียวแล้วก็กวด คันสิว่าดอกดาวเรื่องบ่แมน
ค่ะ
ก็คือเป็นก้อนเป็นดอกอยู่แต่ว่ากวดให้สามเทื่อกวดดอกคือ
อืม
ครับ
เป็นคือทองนี่ล่ะแต่ว่าบ่เป็นก้อนทองก็เป็นคือ
ค่ะ
อืม
คือเม็ดทรายหมุนกันอยู่จังซี่นะคือเกล็ดนี่นะ
ครับผม โอ
โตเป็นเก้ล็ด
เออเป็นเกล็ดว่าแมน
คล้ายๆทอง จ้า
อืม
เออเป็นสีทอง
ค่ะ ก็สิบ่ได้อีกอยู่บ่ดอกไม้งวดนี้เนาะ
อืมได้ดอกไม้งามแล้วงวดนี้ครับ
ได้ได้ขอดอกไม้เพิ่นก็สิได้ดอกไม้
ค่ะ
ครับได้ดอกไม้งามงวดนี้แล้ว
ดอกไม้มาถวายเพิ่นเอามาเอานางรำมาสาธุข่อยก็ได้
ได้เยอะๆเด้อได้เยอะๆครับ
ค่ะ
ยังอยากมาไม่แต่อยากมาจะเป็นแนวใด
<laughs>
มาผู้เดียวก็ยังมาด้วย
ค่ะ มาจากทางสกลพุ่นเนาะค่ะคนเดียวก็ได้
จ้า
อำเภอว่านอนติครับ
จ้าอำเภอวานอน
อืมวานอนนิวาสครับ
ค่ะ
บ่ได้ใกล้ปานไหนเด้อว่านอนก็ได้เนาะ
แม่น ไปเติบ ย่ำเอานั่นล่ะหกเป็นเก้านั่นล่ะ
ครับหกเป็นเก้า
ค่ะ
หกบ่แม่นหกเป็นเก้าแม่ข่อยก็เที่ยวเว้าผิดอยู่
เด้อพี่น้องครับ
หกคือเก่า
บ่เศร้า
หกคือเก้า
หกคือเก้า
เลขสามเลขสามตัวที่แรกขึ้นวางไหนก่อนคะ
มันเป็นเลขมันเป็นเลขหกเลขหนึ่งเลขสอง
โอ้
เป็นหกเป็นหนึ่งเป็นสอง
หกเลขหนึ่งเลขสองแต่ว่า ในฝันเพิ่นกวดให้คือคือจังกวดหมองเลขหก
โอ้
กวดสามเทื่อ จังว่าเว้าอันสิตีให้ละกันหกคือเก้าแล้วก็เว้าคือส่ง
อืม
ดังเนี่ยดอกหก
อืม
อืม
คือเก้าหก
ค่ะ
หกคือเก้าเนี่ยละติ
คือเก้า ซ้ำนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
ผู้เพิ่นไปบอก
บ่บ่บ่ก็ได้ยินยินได้ยิน
ได้ยิน
อืม
ได้ยิน
ได้ยินแต่ว่าผู้บอก
ได้ยิน
อ๋อค่ะ
อืม
สิตีให้เพิ่นว่าจังซี่
เต้เสียงเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
ผู้ชาย
บ่
เสียงผู้เฒ่า
เสียงผู้เฒ่าผู้ชาย
จ้าจ้า
อืม
แม่นก็สาธุเนาะ
ค่ะ
แม่นปู่เฮาเนาะ
ค่ะ
ครับสาธุสาธุ
หกคือเก้าว่าซั่นนะคะท่านผู้ชมคะ
คือเก่า
หกคือเก้า
หกคือเก้า
นะโอเคจังซั่นล่ะ
จ้า
อ่าค่ะขอบคุณหลายๆ
ครับครับขอบคุณหลายๆ
ลาบ
เด้อค่ะสำหรับแนวทางนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เด้อครับเด้อครับ ครับ
จำแต่หกคือเก่านั่นล่ะ
ครับจำแต่
จ้ะ
เออเอา
หกคือเก่าว่าสันครับ
ได้ปนน้องเป็นพี่ปนน้องเพิ่นได้ยิน
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นได้โชคนำ
จ้า
ให้ได้โชคได้มันนำกันเนาะ
เด้อ
นี่แหละครับกาเสียงจาก คุณหนาที่เพิ่นมาจากอำเภอวานอนครับอำเภอวานอนนิวาสครับ เพิ่นก็ฝันดีอยู่ครับฝันว่า เห็นตัวเลขมีหนึ่งมีสองมีหกว่าสัน บัดมันคือจังมีจังกองคือจังกองเงินก็คือจังกองทองเนาะครับบนกองเงินคือกองทองแล้วกวาดเข้ามาบัดนี้ ก็ได้ยินเสียงแว่วๆคือจังผู้เฒ่า ผู้ชายนี่มาเว้าว่าสัน หกคือเก่าว่าสันครับเอาพี่น้องก็ไปวิเคราะห์เอาได้ครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ อันนี้ก็คือแนวทางครับอันนี้ก็คือแนวทาง
โศกไปโศกมันเนาะ
ครับ ครับอันนี้มันอยู่ที่บุญวาสนาครับ ขันเฮาสิโชคสิมานก็เว้าจังได๋ก็ถูกเฮ็ดจังได๋ก็ได้เนาะครับ ครับ
แม่เลขศูนย์หาเมื่อเขาหากับศูนย์บ่มาน้ำกันเลย
นี่แหละ <laughs> ครับผม ครับ <laughs> ครับ เอานี่แหละครับท่านผู้ชม
เจ็ดกับศูนย์กับบ่มาน้ำกันมันก็เลยบ่ได้เงินน้ำกันเลยค่ะ
ครับ บาดนี้คันผู้ใดว่าอันเลขบ่มานํกันเฮาซื้อซุ่มมันซุ่มซื้อซุ่มมันบ่มานํกันโลดบาดนี้เฮา <laughs> อืม ต่อไปเฮาก็หาซื้อซุ่มใด เพิ่นบอกว่าอันซุ่มใดมันบ่มานำกันคือพ่อใหญ่ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วเว้าเฮาก็ซื้อรถครับพี่น้องครับซื้อเอาตัวเทียมบ่มานำกันว่าซั่นเพิ่นว่า คุณหน้าบางนึงแล้วบอกว่าโอ้ย ที่ได้หน่อย ที่ได้หน่อยก็ย้อนเลขบ่มานำกันนี่ล่ะว่าซั่นละว่าครับเอาพี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์เอาครับ หกคือเก้าเด้อครับเด้อหกคือเก้าอย่าลืม แต่ว่าก็เป็นตัวเลขที่สวยงามครับพี่น้อง ก็มาเข้ากับเลขของแอดอยู่ครับพอเลขติดของแอดมันก็มี เจ็ดมีเก้ามีหกครับ คือเลขติดของแอดส่วนมากกะ ภายใน ตั้งแต่ปีกายมาปีนี้แหละครับมันบ่ทันผิดเด็กเทียครับเด็กสำหรับเลขติดครับ พี่น้องเอาไปวิเคราะห์เอาครับว่าบางที่พี่น้องได้ตัวเลขมา ก็มาเอา เลขของส พาโชคไปใส่เบิ่งว่ามัน เข้ากันบ่ครับถ้ามันเข้ากันกับพี่น้องก็ ไปหยิบลอตเตอรี่มาจากใบสองใบเด้อครับเด้อเอามาเบิ่ง มาเสี่ยงเบิ่งบางที่อาจจะเป็น เลขมงคลอาจจะทำให้เฮาโชคดีก็ได้ครับสำหรับคลิปนี้คือสิพอแค่นี้แหละครับก็ขอบคุณพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ